สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะฮะมาเสียบ มะกรูดนะครับ ลงบน มะนาวก็คือจะให้ต้นมะนาวเนี่ยมี ทั้งมะกรูดด้วยแล้วก็มีมะนาวด้วยในต้นเดียวกันนะครับผมผมจะเลือกเสียบยอดนะฮะอุปกรณ์ก็จะมีคีมนะครับผมคีมแล้วก็พลาสติกใส มีคัตเตอร์ แล้วก็ โอ พี พี เทปนะครับ แล้วก็ ซองขนมเก่าๆนะครับ วิธีการทำก็คือ เราไปหาเลือกเอ่อกิ่งมะกรูดยอดมะกรูดมานะฮะของผมก็จะเลือกมาประมาณนี้ ตัดใบออกให้หมดนะครับตัดใบออกให้หมดแล้วก็หนาม ที่คมๆนะครับผมก็จะเอาออกให้หมด นะครับลักษณะกิ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้น ต้นมะนาวที่เราเลือกพันธุ์สายพันธุ์ไว้นะฮะที่หากินเก่งๆผมก็เลือกมา ผมก็จะตัดยอดมันออก ตัดยอดออก อันนี้เอาทิ้งเลยนะครับผม คราวนี้หลังจากตัดยอดเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ทำการผ่าผมจะผ่าครึ่งนะฮะ มีคัตเตอร์คมๆระวังมือนะครับ ผ่าเข้าไป แล้วหลังจากนั้นเราก็ มา ตัดที่ยอดมะกรูดนะครับทำเป็นลิ่มนะฮะ ตัดครั้งเดียวเป็นลิ่ม กิ่งนี้เลือกเป็นกิ่งสัก แก่ๆหน่อยนะครับผมเลือกแก่ๆหน่อยแต่ว่า จะ แต่ว่าจะต้องให้เล็กกว่ายอดมะนาวนะครับเนี่ย ผ่าเป็นลิ่มอย่างนี้ส่วนตัวนี้ก็จะ เอามีดคัตเตอร์กรีดลงไปนะครับหลังจากนั้น เสียบลงไปเลย นะครับผม ให้สัมผัสกันมากที่สุด อ่า ถือว่าโอเคแล้วล่ะครับ เสียบลงไปให้แน่นหลังจากนั้นก็ใช้ พลาสติกตัวนี้เป็นพลาสติกที่ผมเอาไว้แรปของนะฮะประหยัด จะได้ไม่ต้อง ซื้อ นะครับผมเอามาพันที่แผลก่อน พันให้แน่นนะฮะเพื่อไม่ให้เขา ขยับเขยื้อนได้แล้วก็ให้แผลแห้งติดกันสนิท ได้ง่ายนะครับ ตัวนี้ผมทำหลายต้นแล้วแหละ แต่วันนี้มาแนะนำให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะฮะ แน่นๆ นะครับ หลังจากนั้น พันทั้งหมดเลยครับผมตั้งแต่ข้างล่างเลยก็ใช้ตัวเดิมนี่แหละครับผมพัน ตัวนี้เพื่อ ผมพันเพื่อไม่ให้เขาคายน้ำนะฮะไอตัวที่เรามัดครั้งแรกเนี่ย เพื่อไม่ให้เขา หลุด แล้วก็ให้แผลแห้งติดสนิทกันง่ายๆนะครับ พันไปเลย เพื่อไม่ให้เขาคายน้ำนะครับ ตัวยอดข้างบน เหลือไว้ แล้วก็หมุนไว้อย่างเงี้ยฮะพอเวลายอดเขาแตกมาปั๊บเนี่ย มันก็จะทำให้ ใบเขาแทงขึ้นได้เลยนะครับเราก็แค่มาหมุนเฉยๆเดี๋ยวผมพันอีกรอบดีกว่ากลัวเหมือนมันไม่แน่นยังไงไม่รู้ นะครับพันไปเลย ป้องกันการคายน้ำไม่ต้องกลัวนะฮะว่ามันจะ หายใจไม่ออก <laughs> พันไปเลยอีกหนึ่งรอบ โอเค โอเคครับ ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ซองขนมซองขนมนี้ผมเอามาตัด แล้วก็เอา โอ พี พี เทปปิดเนี่ยฮะ ให้เขาเป็นเล็กๆเพื่อเอาไว้มาสวม ป้องกันอะไรป้องกันไม่ให้เขาโดนแดดนะครับเพื่อไม่ให้เขาโดนแดดแล้วก็ จะได้ รักษาการคายน้ำเขาด้วยแค่นี้แหละครับก็เสร็จแล้ว มันจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งเดือนถึงสี่สิบห้าเอ่อสามสิบวันถึงสี่สิบห้าวันนะครับผมยอดเขาก็จะเริ่มแตกแล้วแต่ถ้าเกิด อันไหนที่มัน มันติดง่ายๆเนี่ยก็ ถ้าเราทำติดสมบูรณ์เนี่ยมันก็จะประมาณสักสามสิบวันไม่เกินนี้นะครับแต่ถ้าเกิดกิ่งไหนมันต้นไหนมันเราทำไม่ค่อยดีมันก็จะประมาณสี่สิบห้าวัน เพื่อนเพื่อนลองเอาไปทำดูนะครับผมตัวนี้เราก็จะได้ทั้งมะนาวกิ่งอื่นก็จะเป็นมะนาวไปแต่กิ่งที่เราต่อยอดไปมันก็จะเป็นมะกรูด เวลาก็คือเกิดขึ้นมาเป็นกิ่งใครกิ่งมันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ